เอาล่ะ สวัสดีครับผม วันนี้คุณอยู่กับผม PYCSRJ และแน่นอนคุณอยู่กับ Jump Force กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็กลับมาเล่น verse ตัวละครที่ว่าตัวที่เหลือๆของ verse นั้นๆนะครับผม ซึ่งผมเล่น verse ของ dragon ball one piece และก็ naruto ไปแล้ว แต่ตัวเรื่องต่อไปเนี่ยผมก็น่าจะเล่นเป็นverse ของ Bleach เทพมรณะนั่นเอง ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยที่เราเล่นก็คือคุโรสกิ อิจิโกะ เรนจิ แล้วก็เป็นรูเคียนะครับผม แต่อันเนี้ยตัวที่เหลือก็จะมีไอเซนโซสเกะ คนแล้วก็เป็น นี่ ฮิซึกายะโทชิโร่แล้วก็กิมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะครับผมพระเอกคนหลักเลยของภาคอลังคาสาวๆชอบนะ แล้วก็เป็น จิโฮอินโยรุอิจินะครับ เจ้าแมวสายฟ้านั่นเอง เอาละ น่าจะมาเลือกเป็น ในฝั่งของ เป็นไอเซนก่อนแล้วกันนะครับผมไอเซนซูเกะ ก็เป็น ฮิซึกายะโทชิโร่แล้วก็เป็นกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะครับผมส่วนชิโฮอินโยรุอิจิเนี่ยผมจะเก็บไว้ยำกับ verse อื่นนะครับ แน่นอนว่าเขาก็ต้องสู้กับ เหล่า verse ของครั้งที่แล้วนั่นเองนั่นคือคุโรสกิอิจิโกะเจ้าหัวส้ม อาบาราเรนจินะครับเจ้าหัวแดงนะครับผมแล้วก็เป็นคุจิกิรุเคีย จริงผมอยากให้มีเบียคุยะมากนะเพราะผมชอบเขาหล่อ ปาซิโกนิวซีแลนด์ ไปสู้ที่นิวซีแลนด์แล้วกันอ่ะ รับมา มีเหล่าร้าย2ตัวแล้วก็เป็นยมทูตนะครับผมหัวหน้าหน่วยนะฮะซึ่งถูกมองว่าเป็นเด็กเสมอเลย แต่ความจริงเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะไป นี่แน่
見えるかな。
ไอเซนนี่น่าจะช่วงสงครามโลกพันปีนั่นเองโครสกิสบายดีอยู่ใช่ไหม ไอเซน นี่แกยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ก็ยังสบายดีนี่แค่ปิดตาข้างนึงเองอันนี้ แกมีความแค้นกับฉันใช่ไหม
弱い
อะไรมีวาร์ปได้ด้วยอุ้ยอุ้ย เอ้า ไปโจมตีมันฮะมันก็เลยซัดเคาน์เตอร์ใส่เลย อุ้ยเลนจิเลนจิเลนจิ คือซาบิบารุ โอ้โหโอ้โหปล่อยไม่ยั้งเลย นี่แน่บังอาจบังอาจมาก นี่ไงห้าวห้าว ไปเล่นดิขอช้าก่อน วงเข้าไปหาเฮ้ย ดีครับ
弱いな。
โอ้ที่นิวซีแลนด์ก็สวยใช้ได้นะ
見えるか。
นี่
弱い。
แหละไรใครหู
波動の63来光。波動の63来光。
63ลายวิถีไรไคโฮนะวิถีธรรมะที่63ไรไคโฮอุ้ย อุ้ยช้าเป็นช้านะครับผม ปาริคติ นี่เอ้า โดนเตะอะ
次の舞、白蓮。
อ๋อฮาคุเรนระบำดาบที่หนึ่ง
三の舞、白船。三の舞、
ครับไปมาไอ้
白船。
นี่นะคุจิกิลูเคีย
君ごときに詠唱は不要。
เออน่ะ ไม่ต้องมีบกวีสันเสริญหรอก
絶望するがいい。
คือท่าอะไรวะ
波動の90黒棺。
โอ้โหเกือบหมดหลอด
弱い、あまり面倒をかけさせない。
เอ้าป้องกันได้ วิธีทำลายที่
波動の63 来航。
ที่ 36ไรไคโฮ เอาวิธีทำลายที่3ไรไคโฮช็อตเข้าไปหนึ่งทีอุ้ยแต่ท่าเมื่อกี้แรงมาก
波動の63 来航。
อุ้ยลูเคียเกือบตายนะนี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย มันคืออะไรวะกันคู่ อ่ะ นี่สุกยะโทชิโร่นะครับผมนี่มังกรน้ำแข็งนั่นเองที่เขามี บังไคโซโอซาบิบารุบังไคที่เติร์ดแล้วนะครับผม ของเจ้าอาบาราเดนจินั่นเอง ซาบิบารุ เอาพลังก่อน เอานี่ไปกินซะมังกรน้ำแข็งบุกผาสวรรค์ อุ้ย นี่เนี่ยลูเคียนี่โอ้โหเป็นโทชิโร่เร็วมาก จับปั้น โอ้วิ่งหกเสาน้ำแข็งเป็นการ ปล่อยน้ำแข็งออกไปโดนศัตรูนะครับ และ เตรียมกับดักไว้แล้ว ไอ้คนน้ำแข็งหกอาพอน ไม่เป็นอะไรวะเฮ้ย ไอเล่นดิ เขาไปหาเลยนี่แน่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  นี่แน่ฟันยับ เอา
心してみよ。挽回悪化の咎め。
ดูเสียเต็มตาบังไค ฮักกะโนะ แต่วะอ่านไม่ทันเลย
次の舞。
นี่แน่ค่ายคนน้ำแข็งหกอาพรนะฮะ มาดิ
三の舞白船。三の舞白船。
นี่แน่ นี่ มังกรน้ำแข็ง มังกรน้ำแข็งบุกผาสวรรค์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิครับอ๋อ ลูเคียก็ใช้น้ำแข็งเหมือนกันนะครับผมเอ้า
遅いわ。
อุ้ยเคาน์เตอร์ว่ะ ไม่เล่น
次の舞白蓮。
เอาคุณเล่น เอา เฮ้ย นี่เนี่ยโครสกิ มังกรน้ำแข็งบุกผาสวรรค์โอ้โหจุดไว้ท่านี้โคตรเท่ จุดไว้ท่านี้โคตรเท่ โอเคเก็บราวสองมาได้นะครับผมอิมตอร์ไทเกอร์แจ็คนี่คู่ปรับกันเลยนี่แน่ กังเรเซโร่ นี่บังอาจ นี่แน่กังเรเซโร่อัดอีกหนึ่งที มาดิ บังไคโซโอซาบิบารุ มาแล้วนะจะเพิ่งจับเรา นี่แน่อย่าทำเป็นเหลือง นางพยัก กังเล เตโร่ กังเรซีโร่นะครับผม กังเรซีโร่นะฮะซึ่งใน anime น่าเป็นเซโร่นะถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิด กังเร ซีโร่นี่ปัดเข้าไปวิ่งเข้ามาหาชัดๆ
下がっていろ。
กระสุนเล็บหมาป่านี่แน่นี่แน่ยิงกระสุนไป 3-4 ชุดฮะ มาดิเฮ้ยลงงูเสียเต็มตาบังไค
心してみよ。挽回発火の咎め。
ฮักกะโนะโทงงเมะ ไม่โดนหรอก ชาพลังหน่อย ชาสตันหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโดนสับเสย ได้ดิ อุ้ยเลนจิ อุ้ย นี่แน่ทางพยัก ทางพยักนี่แน่ ไปให้ ตายไปซะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม เก็บฝั่งตัวละครของ
勝者は常に
อิจิโกะไปอย่างง่ายๆเลยสำหรับ3 ตัวนี้นะฮะ
世界の在り方を考えているもの。
พลังโคตร OP เลยโดยเฉพาะไอเซนเนี่ยโดนท่าเต็มๆนี่หูปังตายกันเลยทีเดียวนะครับผม เอาละจบไปแล้วนะครับสำหรับ verse ของ one piece นั่นเอง สำหรับโทชิโร่ ไอเซนแล้วก็กิมจอนะครับเป็นตัวละครที่ผมว่าหลายๆคนชื่นชอบในความเท่ในการดีไซน์นะครับผมลักษณะนิสัย ผมเองก็ชอบเช่นกันจบไปแล้วนะครับสำหรับ verse ของ One Piece จะมีตัวละครเก็บตกที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอาไปลงกับ verse อื่นนะครับผม ขอบคุณที่สละเวลามาดูนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมในครั้งหน้า ส่วนคราวนี้ PYCSRJ ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับโควิดเยอะมาก ไว้เจอกันในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ